สวัสดีครับพบกับผมครูต้อมมีดทำมือนะครับ มาส่งงานมีดที่ลูกค้าส่งมาทำซองนะครับ ตัวนี้เป็นโบวี่ขนาดใหญ่เลยนะครับ นี่ ใบก็อยู่ที่ราวๆแปดเก้านิ้วนะครับ นี่ครับ ก็เป็นซอง kydex สีทรายนะครับอัดเข้ารูปสวยงามนะครับ รายละเอียดของขอบ มาพร้อมเทคล็อกนะครับ ตัวนี้เป็นล็อกแบบล็อก มีระบบล็อกอยู่ข้างล่างนะครับ สามารถล็อกได้ไม่ให้เปิดนะครับ เป็นแบบเหน็บขวาครับตัวนี้ครับ เป็นสีทรายเรียบร้อยนะครับ สวมใส่ง่ายนะครับ สบายกดเบาๆเรียบร้อยครับ แน่นนะครับ โอเค พร้อมจัดส่งเดินทางนะครับ ก็ท่านไหนที่สนใจส่งมีดมาทำซองกับ Abstract Knife นะครับ ส่งมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ